ลองจินตนาการดูสิคะ คุณเดินอยู่กลางกรุงเทพยามค่ำคืนจู่ๆเด็กผู้หญิงวิ่งเข้ามากอดขาแล้ว ร้องไห้ขอความช่วยเหลือเสียงเธอสั่นเครือช่วยหนูด้วยเถอะค่ะแต่ทันใดนั้นเงามืดแปลกประหลาดเริ่มโอบล้อมเข้ามา และกุญแจสนิมเก่าดอกหนึ่งในมือคุณกลับส่องแสงขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใครคือศัตรูที่แท้จริง และกุญแจออกนี้มันจะเปิดอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดได้หรือไม่ เสียงร้องแผ่วเบาดังขึ้นท่ามกลางความพลุกพล่านของถนนกลางกรุงเทพช่วยหนูด้วยเถอะค่ะ เสียงนั้นสั่นเครือ แฝงความหวาดกลัวที่แทรกซึมเข้ามาในใจคนที่ได้ยิน ฉันหยุดชะงัก หัวใจเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงแตรรถยนต์ กลิ่นควันดำลอยคลุ้ง แสงไฟจากป้ายโฆษณาสลับสว่างวูบวาบ แต่กลับไม่มีใครหันไปตามเสียงนั้น ฉันหันตามต้นเสียง สายตาเจอเงาร่างเล็กๆข้างตึกเก่า ผนังเต็มไปด้วยคราบดำและรอยแตก แสงไฟถนนแทบไม่ส่องถึง เงามืดกลืนกินจนแทบมองไม่ออก เด็กหญิงในชุดนักเรียนเก่าๆยืนตัวสั่น เสื้อขาวหมองจนเกือบกลายเป็นสีเทา กระโปรงมีรอยขาด รองเท้าผ้าใบสกปรก และหลวมเกินขนาด แววตาของเธอเบิกกว้าง เต็มไปด้วยน้ำตาที่สะท้อนแสงไฟริบหรี่ ริมฝีปากสั่นระริก ขณะที่เสียงพูดหลุดออกมาอีกครั้ง ช่วยหนูด้วยค่ะ เขากำลังตามมา หัวใจฉันเหมือนถูกบีบ ฝ่ามือเย็นเฉียบ เหงื่อไหลซึมออกตามไรผม ทุกสัญชาตญาณบอกให้ฉันรีบหันหลังหนี แต่ขากลับไม่ขยับ เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากในซอยมืด ดังชัดเจนท่ามกลางเสียงเมืองที่วุ่นวาย กึกกึกกึก ใกล้เข้ามาทุกวินาที สายลมเย็นวูบผ่าน พาเอากลิ่นเหม็นชื้นจากขยะเน่าเข้ามาแตะจมูก ฉันกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก ดวงตาจับจ้องไปทางเงาดำที่กำลังเคลื่อนใกล้เข้ามา เด็กหญิงถอยหลัง หลังชนกำแพง มือเล็กๆกำชายกระโปรงแน่น ช่วยหนูด้วยค่ะอย่าปล่อยให้เขาเจอหนู เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากในเงามืด ทุ้มต่ำและก้องสะท้อน เหมือนเสียงที่ถูกกลั่นออกมาจากความมืดมิด เส้นขนบนแขนฉันลุกซู่ ร่างเงาทะมึนค่อยๆปรากฏ รูปร่างสูงใหญ่ ใบหน้าแทบมองไม่ชัดในความมืด แต่ดวงตาที่วาวโรจน์นั้นแทงทะลุเข้ามาในใจ ฉันก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ฝ่าเท้ากระทบกับพื้นปูนแข็งๆ เสียงสะท้อนดังไปทั่ว และในวินาทีนั้น สายตาของเขาหันมาจับจ้องที่ฉัน ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนในวินาทีนั้น ดวงตาคมกริบของชายคนนั้นจ้องทะลุเข้ามา เย็นเยียบจนหัวใจฉันแทบหยุดเต้น ลมหายใจขาดห้อง ความเงียบรอบตัวถูกทำลาย ด้วยเสียงรองเท้าบูทหนักๆ ที่ลากบนพื้นซีเมนต์ชื้นแฉะ กึกกึกกึก ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เด็กหญิงกรีดร้องเสียงหลง อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เสียงสะท้อนก้องสถานไปทั่วซอยแคบ จนแม้แต่เสียงแตรรถจากถนนใหญ่ยังถูกกลบหายไป ฉันยกมือสั่นๆขึ้นมา ไม่รู้จะป้องกันตัวเองด้วยวิธีใด ปลายนิ้วชาและเย็นเหมือนน้ำแข็ง ในอกเต้นแรงราวกับจะระเบิด เงาของชายแปลกหน้าค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น เสื้อคลุมสีเข้มพริ้วไปตามแรงลม กลิ่นคาวสนิมเหล็กและความชื้นแทรกเข้าจมูก เหมือนเขาเพิ่งก้าวออกมาจากที่ซ่อนลึกลับในความมืด ดวงตานั้นยังคงจับจ้องที่ฉันไม่วาง แต่ริมฝีปากกลับยกยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่ใช่ความสุข แต่เต็มไปด้วยความน่าขนลุกและเจตนาลึกลับ เธอ เสียงของเขาแหบต่ำ ก้องสะท้อนเหมือนดังมาจากกำแพงรอบข้าง เธอเห็นใช่ไหม ว่าเด็กคนนั้นอยู่ที่นี่ ฉันตัวแข็งทื่อ สายตาหันไปมองเด็กหญิงที่ยืนซุกกำแพง แต่ร่างของเธอกลับสั่นเทาอย่างหนัก เหมือนกำลังร้องไห้โดยไร้เสียง ฉันพยายามขยับปาก แต่คำพูดไม่ออกมา คอแห้งราวกับถูกกลืนหายไปทั้งหมด เขาก้าวมาใกล้จนระยะห่างเหลือเพียงไม่กี่ก้าว เงาดำปกคลุมร่างฉันจนมิด เหมือนกำแพงสูงตระหง่านที่บดบังทุกสิ่ง ทันใดนั้น เสียงเหล็กกระทบพื้นดังเครง บางสิ่งหล่นลงข้างเท้าฉัน เมื่อก้มลงมอง เป็นกุญแจเก่าๆที่ขึ้นสนิม เย็นจัดจนรู้สึกได้เพียงแค่สายตา เด็กหญิงตะโกนอีกครั้ง อย่าให้เขาได้กุญแจนั่น อย่าเด็ดขาด เสียงเธอแตกพร่าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและน้ำตาไหลอาบแก้ม ดวงตาวิงวอนตรงมาที่ฉัน หัวใจฉันสั่นสะท้าน สองมือกำกุญแจแน่น คมสนิมบาดผิวจนเจ็บแปลบ แต่ฉันไม่ปล่อย สายลมวูบแรงอีกครั้ง ไฟถนนกระพริบติดติดดับดับ และในเงามืดนั้น เสียงหัวเราะต่ำๆของชายแปลกหน้าก็ดังก้อง เหมือนเป็นสัญญาณว่าความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้กำลังจะถูกเปิดเผยในทันที ฉันยืนแข็งค้างอยู่ตรงนั้น ความเงียบปกคลุมทุกสิ่ง มีเพียงเสียงหัวเราะต่ำๆที่ก้องสะท้อน เหมือนมาจากหลายทิศทางพร้อมกัน ชายแปลกหน้าโน้มตัวลง เงาของเขาปกคลุมใบหน้าฉันจนมิด กลิ่นเหล็กขึ้นสนิมและกลิ่นอับชื้นแทรกซึมเข้ามาในลมหายใจ ทำให้รู้สึกเหมือนถูกกดทับทั้งร่าง เธอรู้ไหมว่ากุญแจดอกนั้น สามารถเปิดบางสิ่งที่ไม่มีใครควรเปิด เสียงของเขาเย็นเยียบจนสั่นสะท้านไปถึงกระดูกสันหลัง เด็กหญิงส่ายหัวแรงๆ น้ำตาไหลรินไม่หยุด อย่าเชื่อเขา อย่าปล่อยให้กุญแจนั้นอยู่ในมือเขา ฉันก้าวถอยหลัง แต่แผ่นหลังชนเข้ากับกำแพงอิฐเย็นเฉียบ ไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว ลมหายใจติดขัด มือที่กำกุญแจเริ่มสั่นจนเลือดไหลซึมจากบาดแผลเล็กๆ ไฟถนนเหนือหัวกระพริบอีกครั้ง ทุกครั้งที่ดับลง ดวงตาของเขาจะสว่างขึ้น เหมือนแสงสะท้อนจากเหล็กแหลม คมและเต็มไปด้วยเจตนาลึกลับ เสียงฝีเท้าหนักๆดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงแค่เขา เหมือนมีฝีเท้าหลายคู่ก้าวตามมา ก้องสะท้อนอยู่ในความมืดแคบของซอย ฉันมองไปข้างหลังเขา เห็นเงาคนจำนวนมาก ล้วนแต่งกายด้วยเสื้อคลุมสีดำ ใบหน้าถูกปกปิดด้วยหน้ากากไร้สี ยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น แต่แผ่พลังความกดดันออกมาจนแทบหายใจไม่ออก ชายแปลกหน้ายกมือขึ้น เหมือนส่งสัญญาณบางอย่าง เงามืดเหล่านั้นขยับช้าๆ ค่อยๆโอบล้อมฉันและเด็กหญิงจากทุกทิศทาง เด็กหญิงกรีดร้องอีกครั้ง เสียงแหลมสูงแทงทะลุความมืด อย่าให้พวกเขาได้กุญแจเด็ดขาด ถ้าพวกเขาได้ไป ทุกอย่างจะจบสิ้น หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา มือกำกุญแจแน่นยิ่งกว่าเดิม ทั้งร่างสั่นไหวด้วยความกลัว แต่ภายในความหวาดหวั่น กลับมีประกายบางอย่างผุดขึ้นมา ความรู้สึกเหมือนกุญแจดอกนี้ ไม่ได้เป็นเพียงก้อนเหล็กเก่าๆ แต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้ มันกำลังสั่นเบาๆในมือ เหมือนมีชีวิต เหมือนกำลังเลือกว่าจะอยู่ข้างใคร และในวินาทีนั้นเอง เสียงหัวเราะต่ำของชายแปลกหน้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง เรียกสิ เธอจะเก็บกุญแจไว้เอง หรือมอบให้พวกเรา แล้วทุกสิ่งที่เธอเห็นจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ร่างกายฉันแข็งทื่อเหงื่อเย็นไหลอาบขมับ แต่ใจยังเต้นแรงเหมือนกลองศึกที่ไม่มีวันหยุด กุญแจในมือสั่นสะเทือนแรงขึ้น เสียงโลหะกระทบกันเบาๆก้องอยู่ในหู เหมือนมันกำลังพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีถ้อยคำที่ฉันเข้าใจ เงามืดรอบตัวขยับใกล้เข้ามา ทุกก้าวที่พวกเขาเดินทำให้พื้นซอยสั่นสะเทือนเล็กน้อย เหมือนฝีเท้าของสัตว์ยักษ์ใหญ่ที่กำลังต้อนเหยื่อ เด็กหญิงกรีดร้อง เสียงเธอแตกพร่าแต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง หนูไม่อยากกลับไปตรงนั้น ช่วยหนูด้วย อย่าปล่อยให้พวกเขาเอาหนูไป คำพูดของเธอเหมือนมีดบาดลึกเข้าในอกฉัน ฉันกัดฟันแน่น พยายามหายใจให้สม่ำเสมอ แต่กลับยิ่งทำให้ความกลัวท่วมท้นยิ่งกว่าเดิม ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเขาทอดลงบนพื้น ซ้อนทับร่างเล็กๆของเด็กหญิง เหมือนจะกลืนเธอเข้าไปทั้งตัว เขาเอื้อมมือออกมา ปลายนิ้วเรียวยาวแผ่ความเย็นเฉียบ มอบมันมาเธอ แล้วเธอจะได้เห็นว่า ความจริงแท้จริงแล้ว โหดร้ายกว่าที่คิดแค่ไหน ฉันเงยหน้ามองเข้าไปในดวงตาของเขา ในแสงริบหรี่นั้น ฉันเห็นภาพสะท้อนวูบไหว เป็นภาพตึกสูงในกรุงเทพ ผู้คนเดินขวักไขว่แต่ใบหน้าทุกคนว่างเปล่า ดวงตาไม่มีประกายชีวิตแม้แต่น้อย หัวใจฉันหดเกร็ง ร่างสั่นสะท้านจนแทบทรุด แต่กุญแจในมือกลับร้อนเผาขึ้นมา ราวกับไฟที่กำลังลุกโชน บีบบังคับให้ฉันตัดสินใจ เด็กหญิงเกื้อมือเล็กๆมาจับแขนฉัน แรงของเธอสั่นไหว แต่น้ำเสียงสั่นเครือกลับหนักแน่น อย่าเชื่อเขา กุญแจนี้คือความหวังเดียว ที่ทำให้หนูยังอยู่ตรงนี้ รอบตัวมีเพียงเสียงลมหายใจหอบถี่ เสียงฝีเท้าหนักๆของเงามืดที่ประชิด และเสียงหัวใจของฉันที่ดังสนั่นในอก ชายแปลกหน้ายังคงยื่นมือมา รอยยิ้มแฝงความมั่นใจเต็มเปี่ยม เหมือนเขาแน่ใจว่าในที่สุด ฉันจะยอมแพ้และส่งกุญแจให้เขา แต่ภายในมือฉัน พลังร้อนแรงกำลังพลุ่งพล่าน แสงสว่างจางๆเริ่มเล็ดลอดออกมาตามรอยแตกของสนิม ทำให้เงามืดรอบๆหยุดชะงักเพียงเสี้ยววินาที ในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันรู้แล้วว่า กุญแจดอกนี้ไม่ได้เป็นแค่โลหะไร้ค่า แต่มันคือสิ่งที่จะพลิกชะตาทั้งหมด ทั้งของฉันเด็กหญิง และบางทีอาจรวมถึงทั้งเมืองที่กำลังมืดมิดอยู่เบื้องหลัง แสงจากกุญแจส่องพุ่งออกมาแรงขึ้น เหมือนเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้กลางความมืด ทำให้บรรยากาศในซอยแคบๆพลันเปลี่ยนไป ผนังตึกเก่าเริ่มเผยรอยแตก สีหลุดร่อนหล่นลงมาเป็นเศษฝุ่น เหมือนทุกสิ่งกำลังถูกฉีกกระชากออกจากความจริง เงามืดที่เคยแน่นหนา กลับถอยร่นทีละก้าว เสียงฝีเท้าที่เคยหนักแน่น แปรเปลี่ยนเป็นเสียงลากครืดคราด เหมือนสัตว์ประหลาดที่ไม่อยากออกจากเงา ชายแปลกหน้าหรี่ตา รอยยิ้มของเขาเริ่มสั่นคลอน เธอทำอะไรลงไป เสียงของเขาเปลี่ยนจากมั่นใจเป็นหวาดระแวง เด็กหญิงกำแขนฉันแน่น ดวงตาเธอเริ่มมีประกาย เหมือนความสิ้นหวังถูกแทนที่ด้วยความหวังเพียงเล็กน้อย นั่นแหละค่ะ กุญแจมันจำเจ้าของได้ ฉันมองกุญแจในมือ มันสั่นแรงจนแทบถือไม่อยู่ แต่ในความร้อนระอุนั้น ฉันกลับสัมผัสได้ถึงพลังที่ไม่ใช่ของฉันเพียงลำพัง เหมือนมีใครอีกมากมายกำลังฝากชีวิตและเสียงร้องขอความช่วยเหลือไว้ในนั้น เงามืดรอบตัวเริ่มโหยหวน เสียงต่ำลึกก้องสะท้อนรอบตึก เหมือนเสียงคร่ำครวญของวิญญาณนับร้อย พวกมันกำลังถูกแสงจากกุญแจผลักไสออกไปทีละน้อย ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ก้าวของเขาไม่มั่นคง ใบหน้าที่เคยเย็นชาเริ่มบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ กุญแจออกนั้นมันไม่ใช่ของเธอ มันเป็นของข้า ส่งมามาเดี๋ยวนี้ ฉันกำกุญแจแน่นจนเล็บจิกลงในเนื้อ เลือดซึมออกมาช้าๆ แต่แสงกลับยิ่งทวีความแรง สว่างจ้าเสียจนมองเห็นแม้กระทั่งฝุ่นละอองที่ลอยในอากาศ เด็กหญิงร้องบอก อย่าให้เขาได้มัน ถ้าเขาได้ไปทุกอย่างจะจบสิ้น หัวใจฉันเต้นกระหน่ำ เสียงรอบข้างเลือนหายไปหมด เหลือเพียงเสียงกุญแจที่สั่นสะเทือนอยู่ในมือ เหมือนเสียงระฆังที่เรียกร้องให้ฉันเลือกทาง ฉันมองเข้าไปในดวงตาของชายแปลกหน้า ในนั้นเต็มไปด้วยความโลภและความมืด แล้วหันมามองเด็กหญิง ในตาคู่เล็กๆของเธอมีเพียงแสงแห่งความหวังที่สั่นไหว ขาของฉันสั่น มือชุ่มไปด้วยเหงื่อและเลือด แต่ภายในใจกลับชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม ฉันรู้แล้วว่า กุญแจดอกนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเขา มันถูกส่งต่อมา เพื่อฉัน แสงจากกุญแจระเบิดออก สาดส่องทั่วทั้งซอยแคบๆ ทุกเงามืดถูกฉีกกระจาย เสียงกรีดร้องดังสะท้อนจนกระจกตึกแตกเป็นเสียงเสียง ชายแปลกหน้าชะงัก ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ ก่อนร่างของเขาจะถูกแรงแสงกลืนหาย ทิ้งไว้เพียงเสียงโหยหวนที่จางหายไปกับลมเย็นใหญ่เยือก เด็กหญิงหอบหายใจแรง เธอหันมามองฉัน น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ริมฝีปากกลับยิ้มสั่นๆ หนูรอดแล้วใช่ไหมคะ ฉันยังคงยืนตัวแข็ง หูยังอื้อด้วยเสียงก้องสะท้อน แต่สายตายังจ้องมองกุญแจที่ส่องสว่างในมือ และรู้แน่ว่า นี่เพิ่งเป็นการเริ่มต้นเท่านั้น ลมแรงพัดผ่านซอยแคบ เศษกระจกแตกเกลื่อนพื้นสะท้อนกับแสงจากกุญแจ เสียงดังกรอบแกรบทุกครั้งที่ฉันขยับเท้า เด็กหญิงยังจับแขนฉันไว้แน่น ดวงตาแดงก่ำจากน้ำตา แต่แววตาของเธอเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงแค่เด็กที่สิ้นหวังอีกต่อไป มันคือสายตาที่เหมือนรู้ความลับบางอย่าง พี่ถือกุญแจได้ แสดงว่าพี่คือคนที่พวกเขารอคอย เสียงของเธอสั่นแต่จริงจัง ทำให้หัวใจฉันกระตุกใครรอคอยฉันกัน ฉันถามออกไปทั้งที่คอแห้งผาก เสียงสั่นจนแทบไม่เหมือนเสียงของตัวเอง เด็กหญิงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองตึกสูงที่รายล้อม ไฟธนานกกระพริบวูบวาบ เงามืดบนกำแพงขยับราวกับยังไม่สลายไปหมด คนที่อยู่เบื้องหลังกรุงเทพนี้ค่ะ เธอพูดพลางชี้ไปยังเงาดำที่คืบคลานบนกำแพง คนที่ถูกกักขังไว้เพราะความโลภของเขา กุญแจนี้คือทางออกเดียว และพี่คือผู้ที่ถูกเลือก หัวใจฉันเต้นแรงจนหูอื้อ เลือดยังไหลจากรอยเล็บที่จิกบนฝ่ามือ แต่แสงจากกุญแจกลับคงอยู่ ราวกับยืนยันคำพูดของเธอ ทันใดนั้นเสียงดังครืนสะเทือนจากพื้นดิน ทั้งซอยสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว ผนังตึกเก่าข้างหนึ่งถล่มลงมา เผยให้เห็นช่องทางมืดลึก เหมือนประตูที่ซ่อนมานานหลายสิบปี กลิ่นอับชื้นพุ่งออกมา ผสมกับกลิ่นสนิมและความเก่าเก็บ มันตีจมูกจนฉันแทบหายใจไม่ออก ในความมืดนั้นมีเสียงกระซิบเบาบาง ฟังดูคล้ายเสียงคนหลายคนพูดพร้อมกัน มอบกุญแจคืนมา เด็กหญิงสะดุ้งโหยง เธอหันมาส่ายหัวแรงๆ อย่าเชื่อเสียงพวกนั้นนะค่ะ มันจะพยายามล่อลวงพี่ เหมือนที่มันเคยทำกับทุกคนมาก่อน ฉันก้าวถอยหลัง แต่ร่างกลับเหมือนถูกตรึงไว้ แสงจากกุญแจส่องตรงไปยังช่องมืด เหมือนกำลังดึงดูดให้เดินเข้าไป ลมหายใจร้อนเผา ฝ่ามือชื้นเหงื่อ ทุกประสาทสัมผัสเหมือนถูกขยายจนเจ็บแสบ เสียงหัวใจดังชัดเจนจนกลบทุกสิ่ง ในห้วงวินาทีนั้น ฉันรับรู้ได้ถึงบางสิ่งที่ลึกซึ้งเกินจะอธิบาย เหมือนมีใครอีกหลายคนอยู่ในกุญแจนี้ พวกเขากำลังส่งเสียงร้องขอ กำลังผลักดันให้ฉันก้าวต่อไป เด็กหญิงจับมือฉันไว้แน่นขึ้น น้ำเสียงเธอหนักแน่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พี่ต้องเลือกแล้วค่ะ จะปิดประตูนี้แล้วปล่อยทุกอย่างให้จมอยู่ในความมืด หรือจะก้าวเข้าไป เพื่อเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด สายตาของเธอสั่นไหวด้วยความหวังและความกลัว ขาของฉันสั่นจนแทบทรุด แต่กุญแจในมือกลับร้อนระอู่ยิ่งกว่าเปลวไฟ เสียงกระซิบในความมืดดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้นทุกวินาที มันเอ่ยชื่อของฉันทีละคำ เหมือนรู้จักฉันมานานกว่าที่ฉันจะเข้าใจ และในวินาทีนั้นเอง ฉันรู้แล้วว่า ไม่ว่าฉันจะเลือกทางใด กรุงเทพแห่งนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ท่ามกลางเสียงกระซิบที่ก้องสะท้อน ความมืดยังคงโอบล้อมรอบตัว แต่แสงจากกุญแจในมือกลับสว่างแรงขึ้น เหมือนจะบอกทางให้ชัดเจน ฉันหลับตาลงชั่วขณะ สูดลมหายใจลึก ปล่อยให้ความกลัวค่อยๆละลายหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจที่ยังเต้นมั่นคง เมื่อเปลือกตาเปิดออก ทุกสิ่งตรงหน้ากลับชัดเจน เงามืดที่เคยไหลวนเหมือนจะกลืนกิน กลับถูกแสงผลักให้ห่างออกไปทีละน้อย ฉันก้าวไปข้างหน้า เด็กหญิงก้าวตามพร้อมมือเล็กที่ยังจับแขนฉันแน่น ทันทีที่ปลายเท้าแตะผ่านประตูมืดนั้น เสียงโหยหวนทั้งหมดก็เงียบลง ความมืดที่เคยกดดัน แปรเปลี่ยนเป็นท้องฟ้ายามเช้า เสียงนกดังแผ่วเบา ลมอบอุ่นพัดผ่าน และกลิ่นหอมของดอกไม้ก็ลอยมาตามสายลม เด็กหญิงยิ้มทั้งน้ำตา เธอค่อยๆปล่อยมือจากฉัน หนูเป็นอิสระแล้วค่ะ น้ำเสียงสั่นเครือแต่เปี่ยมด้วยความสุข กุญแจในมือฉันแตกสลายเป็นเศษแสง กระจายลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า เหมือนดวงดาวนับพันกำลังกลับคืนสู่ที่ของมัน ฉันยืนนิ่ง ปล่อยให้ภาพทุกอย่างซึมซับเข้ามา ความมืดที่เคยไล่ล่า หายไปพร้อมเสียงกระซิบที่ไม่เหลือแม้เศษเงา กรุงเทพตรงหน้าสงบเงียบ แต่ฉันรู้ดีในใจว่า เบื้องหลังเมืองแห่งนี้ยังมีเรื่องราวมากกว่าที่ใครจะเข้าใจ และบางทีกุญแจที่หายไป อาจเป็นเพียงดอกแรกของการทดสอบครั้งยิ่งใหญ่ ทว่าตอนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เด็กหญิงปลอดภัยแล้ว และฉันเองก็ได้ค้นพบคำตอบของความกล้าที่แท้จริง